สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์กันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันกับช่วงกันดั้มตัวร้ายกันอีกแล้วกันดั้มตัวร้ายใน episode นี้นะครับผมค่อนข้างจะก้ำกึ่งว่ามันเป็นตัวร้ายหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่การมีบทบาทของตัวละครตัวนี้นะครับในจักรวาลกันดั้มถ้าเราได้ดูจริงๆเราจะสัมผัสได้ว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ร้ายเลยครับไม่ใช่คนไม่ดีไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ไม่ใช่คนขี้โกงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเป็นตัวละครที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับตัวเอกเท่านั้นเองครับแล้วอีกอย่างหนึ่งในเหตุผลที่ผมเอามาพูดในช่วงของกันดั้มตัวร้ายในวันนี้ก็เนื่องจากตัวละครตัวนี้นะครับหรือ unit ใน episode นี้นะฮะเป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นตัวละครระดับบอสนะฮะตัวหนึ่งเลยของซีรีส์นั่นก็คือ MA-08 Mobile Armor Big Sam คำเตือนคลิปทั้งหมดนะครับผมทำขึ้นเพื่อเล่าถึงประวัติของตัวละครในจักรวาลของ Mobile Suit Gundam ตามหัวข้อของคลิปที่ออกไปในแต่ละช่วงซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมรวบรวมจากวิกิและข้อมูลจากในอนิเมะซีรีส์รวมถึงมีการใส่ความคิดเห็นบางส่วนของผมลงไปในเนื้อหาด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเนื้อหามีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ Big Sam นะครับเป็น Mobile Armor ขนาดมหึมาและเหนือชั้นที่สุดของสงคราม1ปีซึ่งนักบินที่ขึ้นขับ Mobile Armor ตัวนี้นะครับก็คือพี่โดโซซาบี้ของเรานั่นเอง ซึ่งประวัติของโดโซซาบี้ก็นามสกุลก็บอกแล้วนะฮะว่าเป็นตระกูลซาบี้นะครับฉะนั้นก็คือจะเป็นหนึ่งในผู้นำของตระกูลซาบี้ของฝั่งซีออนในสงคราม1ปีนั่นแหละครับ บทบาทของบิ๊กแซมในเรื่องนะครับก็คือออกปฏิบัติการมาเพื่อป้องกันฐานทัพโซโลมอนนับว่าเป็น unit ไพ่ตายของปราการโซโลมอนเลยก็ว่าได้ครับสำหรับผมนะครับบิ๊กแซมเนี่ยดีไซน์ของมันค่อนข้างที่จะเป็นที่เตะตาและเป็นที่น่าจดจำนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นผมเคยเห็นบิ๊กแซมครั้งแรกในเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกับเกมต่อสู้ฮะเกมต่อสู้กันดั้มมาแบบ side-scroll ฮะมันเรียกว่า side-scroll หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะซึ่งตัวละครที่มีให้เลือกในเกมนั้นก็จะมีอากายมีกันดั้มวิงมี GP02 แล้วก็มีบิ๊กแซม ผมรู้สึกว่าจะมีคิวเบเร่ด้วยนะฮะตัวละครก็จะประมาณนี้แต่จำไม่ได้ว่าเกมชื่ออะไรนะซึ่งบิ๊กแซมนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเนี่ยเห็นปุ๊บก็จำได้เลยนะฮะ Big Sam นะครับเป็น Mobile Armor ขนาดใหญ่ใช่ไหมแล้วเป็น Mobile Armor ที่มีขาเว้ยเป็นขาสองขานะครับแล้วก็มีกรงเล็บอยู่ที่เท้าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นจุดเด่นที่เห็นแล้วก็จำได้เลยส่วนลำตัวของ Big Sam นะครับสำหรับผมนะครับลักษณะของมันเนี่ยมันจะเหมือนกับปราสาทเว้ยเหมือนกับเป็นปราสาทเป็นป้อมปราการที่แบบมีปืนอยู่แบบรอบทิศเลยฮะซึ่งสำหรับผมนะผมมองว่ามันเท่แล้วก็มีราศีบอสที่จับมากๆเลยนะครับสำหรับการดีไซน์ของเจ้า Big Sam เรามาดูที่ด้านข้อมูลสเปคของ Big Sam กันบ้างนะครับ Mobile Armor Big Sam นะครับเป็น Mobile Armor ขนาดมหึมา มีความสูงอยู่ที่ 59.6 เมตร น้ำหนักมาตรฐานของ Big Sam นะครับอยู่ที่ 1,021.2 ตัน และน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 1,936 ตัน เกราะของ Big Sam นะครับเป็นเกราะ Super Hard Steel Alloy มันคือเกราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ตั้งแต่ทำประวัติมาเพิ่งจะเจอเกราะแบบนี้เป็นตัวแรกเหมือนกันนะตัว Big Sam นะครับคือ unit ที่มาจากจักรวาล UC นะครับฉะนั้นแหล่งกำเนิดพลังงานของ Big Sam เนี่ยก็คงจะไม่พ้นเตาปฏิกรณ์ไมนอฟสกี้นะครับแต่ความพิเศษของ Big Sam นะครับเนื่องจากมันเป็น Mobile Armor ขนาดใหญ่แล้วก็มีอาวุธพลังงานอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ Big Sam เนี่ยมีเตาปฏิกรณ์อยู่มากถึง4เตากำลังเครื่องของ Big Sam เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่ามีกำลังเครื่องที่มากที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำประวัติมาเลยนั่นก็คือ 140,000 กิโลวัตต์การที่ Big Sam มีเตาปฏิกรณ์อยู่ถึง4เตา มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของ Big Sam ด้วยเช่นกันนั่นก็เพราะว่าอุณหภูมินั่นเองครับ อุณหภูมิของ Big Sam เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งใช้มันก็ยิ่งร้อนก็ overheat นั่นแหละครับ อายุการปฏิบัติงานของ Big Sam ในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน 20 นาที เนื่องจากเตาปฏิกรณ์ที่มีมากเกินไปนั่นก็ถือว่าเป็นข้อเสียข้อหนึ่งของ Big Sam นั่นเองครับ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยในการต่อสู้ของ Big Sam เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าในเวลาของเนื้อเรื่องเนี่ย Big Sam มันต่อสู้ไปแล้วกี่นาที อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ Big Sam เนี่ยเป็น Mobile Armor ที่มีความเหนือชั้นที่สุดในจักรวาล UC หนึ่งในความเหนือชั้นของ Big Sam นะครับนั่นก็คือเป็น unit แรกนะครับในจักรวาล UC ที่ใช้เกราะ I-Field ซึ่ง Big Sam เนี่ยก็จะมี I-Field Barrier หรือเกราะ I-Field อยู่ด้วยทำให้ Big Sam นะครับสามารถต่อสู้ได้โดยที่ไม่ถูกทำลายด้วยอาวุธ beam นั่นเองครับ อาวุธของ Big Sam นะครับก็จะมี 105 มิลลิเมตร Vulcan Gun ปืน Vulcan ของ Big Sam นะครับเอาจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมดูกันดั้มมาผมยังไม่เคยเห็นมันใช้อาวุธชนิดนี้เลยนะแต่ดูจากขนาดแล้วนะครับ 105 มิลลิเมตรเนี่ยถือว่า Vulcan ของ Big Sam เนี่ยน่าจะไม่ใช่ปืนที่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ Anti-Air Mega Particle Cannon อาวุธชนิดนี้นะครับเป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานของ Big Sam เป็นปืนอนุภาคที่ติดอยู่ที่ รอบตัวของ Big Zam ซึ่งเราจะเห็นฉากยิงเป็นฉากจำหนึ่งของ Big Zam นะที่ Big Zam เนี่ยมันจะชอบยิงลำแสงออกไปรอบทิศทาง ซึ่งหลายคนนะครับที่เคยเล่นเกมหรือผ่านตากับสื่อต่างๆของ Big Zam มาบ้างน่าจะเคยเห็นฉากที่ Big Zam นะครับยิงปืนอานุภาพออกไปรอบตัวนั่นก็คือปืนชนิดนี้นี่แหละครับอาวุธชนิดนี้ของ Big Zam ถูกติดตั้งอยู่รอบตัวอยู่ถึง 28 กระบอกเลยแหละครับ Large Mega Particle Cannon ปืนใหญ่มหาอานุภาคก็ตามชื่อเลยครับด้วยขนาดที่ใหญ่และกำลังการยิงที่มหาศาลอาวุธชนิดนี้นะครับสามารถจมยานรบของสหพันธ์ได้ด้วยการโจมตีโดรนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับกรงเล็บหรือคราวอาวุธชนิดนี้นะครับถูกติดตั้งอยู่ที่ขาของ Big Zam ซึ่งเราจะเห็นว่า Big Zam เนี่ยมีขาไก่นะฮะมันจะมีกรงเล็บอยู่ข้างละ3เหมือนกับเป็นนิ้วเท้านั่นเองความเป็นจริงแล้วนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือหนึ่งในอาวุธลับของ Big Zam เลยอาวุธชนิดนี้นะครับนอกจากจะใช้ตะปบศัตรูที่เข้ามาหา Big Zam แล้วตัวกรงเล็บเองนะครับยังสามารถยิงออกไปได้ในรูปแบบของ missile ถึงแม้ว่ากรงเล็บนี้นะครับจะไม่ถูกติดตั้งหัวรบหรือระเบิดอะไรไว้ก็ตามแต่ด้วยขนาดของมันและกำลังการยิงที่มากนะฮะเมื่อศัตรูนะครับถูกกรงเล็บนี้ยิงใส่เนี่ยแม้กระทั่ง mobile suit เองก็เละเป็นโจ๊กได้เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ skill การปะทะที่เหนือชั้นของ Big Zam เนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆแล้วมันอาจจะดูด้อยกว่าหุ่นหลายๆตัวหรือ Mobile Armor หลายๆตัวที่เราเคยเห็นมาแต่ลองนึกภาพว่าย้อนกลับไปสมัยสงคราม1ปีสิครับ unit แรกที่ใช้ I-Field ได้ unit แรกที่มีปืนมหาอานุภาครอบตัวถือว่าเป็นศัตรูที่ถูกทำลายได้ยากที่สุดตัวหนึ่งของสหพันธ์เลยแหละครับ บทบาทของ Big Zam นะครับอย่างที่ผมบอกมันคือบอสตัวหนึ่งของกันดั้ม 0079 Big Zam นะครับถูกขับโดยโดโซซาบี้นะฮะโดยจะมีนักบินที่เป็น prop ประกอบฉากอยู่อีก 2 คนในการขึ้นขับในตอนนั้นนะครับเนื่องจากโซโลมอนเนี่ยถูกอาวุธใหม่ของสหพันธ์อย่าง Solar System โจมตีทำให้สหพันธ์นะครับได้เปรียบในการบุกเป็นอย่างมากซีออนนะครับจึงได้เปลี่ยนวิธีรับมือโดยการตั้งรับอยู่ภายในฐานของโซโลมอน ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่สมควรที่ Big Zam จะออกปฏิบัติการ ซึ่ง Big Zam นะครับได้ออกปฏิบัติการโดยโดโซเป็นผู้บังคับ โดโซและ Big Zam ได้ทำการป้องกันและโจมตีกลับขับไล่ mobile suit ของสหพันธ์ไปได้ แม้ทางซีออนในตอนนั้นนะครับจะมีกำลังรบที่หายไปกว่า 3 ใน 4 แล้วก็ตาม Big Zam นะครับได้เคลื่อนตัวออกจากโซโลมอนเข้าไปยังแนวหน้าเพื่อทำลายยานแม่ของฝั่งสหพันธ์เนื่องจาก Big Zam มีระบบ I-Field ทำให้ไม่มี mobile suit หน้าไหนหรือยานรบชั้นใดที่จะทำการขวางทาง Big Zam ได้ บอกได้เลยนะครับว่าโหดร้ายมากๆนะฮะเล่นเอา mobile suit หรือ unit ที่เป็นสหพันธ์เนี่ยละลายกลายเป็นขี้เหล็กเลยละฮะลองไปดูกันได้นะ โหดมากๆ แต่ทว่า Big Sam นะครับก็ได้ถูกทีมงาน unit จาก White Base นะครับที่ได้ทำการแอบตามตั้งแต่ออกจากโซโลมอนอย่างเงียบๆทำลายลงได้ในที่สุดโดยการนำของ Slacker นักบินของ G Fighter ในตอนนั้น โดยที่ Slacker นะครับให้กันดั้มของอามูโร่เนี่ยเข้าสู่โหมด G Armor และลอบโจมตีจากทางด้านล่าง ซึ่งตัว Slacker ในตอนนั้นเองนะครับก็ได้สังเกตว่าทางด้านล่างของ Big Sam มันคือจุดบอด แต่ทว่าการบุกของ G Armor เนี่ยก็ได้ถูกสกัดกั้นด้วย cloud ที่เท้าของ Big Sam นั่นเองครับทำให้ส่วนหน้าของยาน G Fighter เสียหาย และด้วยลูกบ้าของ Slacker นะครับก็บุกต่อไปนะครับโดยเอาตัวเข้าแลกทำให้อามูโร่สามารถโจมตีกลับไปที่ Big Sam ได้และทำลาย Big Sam ได้ในที่สุด โดยแลกมากับการเสียสละของ Slacker นั่นเองครับแหม สุดยอดไปเลย บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่มี Slacker ในวันนั้นนะฮะก็ไม่มีกันดั้มภาคฮาซเวย์ให้เราได้ดูกันในวันนี้นะฮะปรบมือเถอะรออะไรใครที่อยากรู้นะฮะว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันคืออะไรผมแนะนำนะให้ไปดูกันดั้ม079 ในตอนที่ 34 และ 35 นะครับโดเซลและบิ๊กแซมนะฮะได้ทำการป้องกันฐานโซโลมอนและทำลาย unit ของสหพันธ์ไปได้มากมายเอาจริงๆนะครับ Mobile Armor เครื่องนี้เนี่ยมันจะหนีไปก็ได้นะจริงๆอะแต่ทว่าก็ไม่ทำส่วนตัวนะครับเราคิดว่าการที่โดเซลทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การที่โดเซลเนี่ยต้องการที่จะทำลายยานแม่ของสหพันธ์หรอกครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดเซลน่าจะรู้ชะตาแล้วล่ะฮะว่าโซโลมอนไม่สามารถยื้อสหพันธ์ได้โดเซลนะครับเลยขับบิ๊กแซมออกไปเพื่อถ่วงเวลานะฮะและโจมตีสหพันธ์ให้ได้มากที่สุดเพียงหวังว่าให้ครอบครัวที่เขารักนะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาและลูกรวมถึงทหารใต้บังคับบัญชาของเขาหนีรอดออกไปได้ซึ่งทางด้านครอบครัวของโดโซนะครับแล้วก็ทหารส่วนหนึ่งก็สามารถหนีไปได้จริงๆรวมถึงทหาร prop ประกอบฉากที่อยู่ใน cockpit ของบิ๊กแซมทั้งสองคนก็ถูกบังคับให้หนีออกไปด้วยโดยโดโซนะฮะโดยรวมก็หนีกันไปได้หลายคนนะฮะถือว่าการกระทำของโดโซเนี่ยเป็นการเสียสละที่น่ายกย่องมากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถือว่าโดโซเป็นตัวละครที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่เท่ที่สุดตัวหนึ่งในจักรวาลกันดั้มเลยแหละครับแถมตอนก่อนที่พี่แกจะตายเนี่ยพี่แกก็ยังได้ใส่เดี่ยวกับกันดั้มและปล่อยรังสีอำมหิตใส่อามูโรเล่นเอาซะน้องหยิกของเราเนี่ยหน้าเหวอไปเลยแหละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติคร่าวๆของ Big Sam เอาจริงๆ Big Sam เนี่ยเป็น Mobile Armor ที่ปรากฏตัวมาแค่ 2 ตอนแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าเป็น boss fight ที่สนุกมากๆเลยนะครับถึงกับว่าต้องมีกลุ่มของ White Base เนี่ยถึงกับเสียสละชีวิตเพื่อเปิดโอกาสให้อามูโร่จัดการกับ Big Sam เลยครับถือว่าเป็น boss fight ที่สนุกมากๆและตัว Big Sam เอง ก็เป็น Mobile Armor ที่มีความน่ากลัวอย่างมากเลยครับสำหรับกันดั้มตัวร้ายในคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงประมาณนี้สำหรับกันดั้มตัวร้ายคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามที่ช่อง TimePlay Gatling ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง TimePlay Gatling ด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะครับเพราะช่วงนี้คือช่วง Gundam Talk ยังไงล่ะสำหรับวันนี้นะครับช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ